สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มากินแซ่บๆ นำกันเนาะครับ นี่คือยำหูหมูเนาะครับ ยำหูหมูกับหนังหมูสามชั้นครับ นี่ปรุงเสร็จเรียบร้อย จะมาใส่ตามไปด้วยเส้นมาม่าลวก นี่ ชอบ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  คนให้เข้ากัน ของชอบของมัก แต่พูดถึงว่าของชอบของมักนี่ก็บ่ได้กินบ่อยนะครับผม อู้ นานเติบครับนี่ ประมาณ 3-4 เดือนแล้วครับนี่ กว่าจะได้มาทำกินทีหนึ่งนี่เนาะ ตามหิวตามอยาก ตามปากอยากกิน จัดไป ตามลิ้นหิว ตามปากชอบครับ คนๆ ให้เข้ากัน นู่นครับผม สุดยอด สีสัน สมุนไพรเยอะแยะ นี่ครับ มาใส่ตามไปด้วยไข่เป็ด ไข่เป็ดต้มยางมะตูม เทลงไปเลย จับแบ่งครึ่ง จวด โอ้โห ยางมะตูมออก นัวๆ เลย ว้า มาเลียทัพพีเลยเนี่ย นัวๆ ไข่เป็ดเนี่ย กินแต่ไข่ไก่ มื้อนี้มาใส่ไข่เป็ด ยางมะตูมครับ จวดจวดครับ มา ก่อนกินออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ คนให้เข้ากันนัวๆ สักหน่อย ให้เข้ากันกับยางมะตูมนี่กับเส้นมาม่านี่มา นู่นครับ ชิ้นหนังคอหมู ชิ้นหูหมู เยอะแยะ ใส่ผักเยอะๆ หมุนหอมหัวใหญ่ ใบยี่หร่า ใบหัวหอม ใบหอม นี่ ชิ้นกระดูกอ่อนหูหมู คนไปนานเนาะ เดี๋ยวจะหิวก่อน ต้องมากินมาชิมออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟนำกันก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง จะแซ่บขนาดไหนมื้อนี้ มาครับ ก่อนอื่นบ่ยากบ่ซา มากินน้ำเย็นๆ แบบมีฟองนิดหน่อยนิดหน่อย เจริญอาหาร พุ้นแล้ว เต็มแก้วบิ๊กๆ เลย ยกซด ว้า จัดจ้าน จัดจ้าน ว้าว ความหิวขึ้นมาเลย อยากหิว อยากเต็มที่แล้ว มา มา มากินมาชิมออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟนำกันครับผม มาเอาคำแรกกันก่อนเลยนี่ ชิ้นกระดูกอ่อนโคนหูหมูเนาะครับนี่ ใช้ส้อมเลยเนาะ เคี้ยวกระดูกอ่อนกรอบกรอบ สุดยอด ตามด้วยเส้นมาม่า เอาคำใหญ่ๆ ม่วนๆ เลย นู่นนะครับ สวบๆ มักกินเส้นอยู่แล้วครับนี่ ถูกปากถูกลิ้นครับ มาตามด้วยไข่เป็ดยางมะตูม จัดเต็มๆ ครึ่งหน่วยเลย บิ๊กๆ ว้าว ซดตามไปด้วยน้ำนี่ครับ กับหัวหอมใหญ่ นัวๆ มากเลย นะ มะเขือเทศ เส้นมาม่า นี่ ใบหู ใบหูหมู กระดูกอ่อนๆ เนี่ย กินใบหูเลย ดูกอ่อนกรอบๆ จัดจ้าน นัวๆ สมหิวสมอยากเลยครับ มาตามไปด้วยอีกสักจอกหนึ่ง นี่ น้ำเย็นๆ เจริญอาหาร มาตามต่อเลยครับ นี่ ชิ้นโคนเนื้อหัวหมู นี่มีชิ้นติดนำนี่ ตักชิ้นบิ๊กๆ ซดตามด้วยน้ำ นี่ครับ ของชอบเลย หัวหอมใหญ่กับมะเขือเทศ พระเอกหรือนางเอกของเรา ความแซ่บความนัวตามไปด้วยไข่เป็ดต้มยางมะตูม สวบๆ มันๆ นัวๆ ยางมะตูม ไข่เป็ดนี่ครับ แซ่บแตกต่างกัน ความมันของไข่เป็ดเนี่ย จะมีความมันเยอะกว่าไข่ไก่เนาะครับผม พ่อแม่พี่น้อง มากินแซ่บนัวนำกันมื้อนี้ ขอขอบคุณในการรับชม มาให้กำลังใจนำกันเนาะครับ กินอยู่ง่ายๆ ตามแบบวิถีบ้านๆ อาจจะไม่เลิศหรู แต่มีความแซ่บความนัว มีความสุขแบบบ้านๆ ร่วมกันแบ่งปันกันชมครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สวัสดีครับ